ภาคแสดงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกว่า linking verb นะคะ ต่อไปค่ะ request กับ require ต่างกันไหมต่างค่ะ request แปลว่าขอร้อง require แปลว่าต้องการ ต่างกันนะคะ ไม่เหมือนกันค่ะ ต่อไปคำว่า bag กับ tote ต่างกันไหมโอ้โห น้องคำนี้ แสดงว่า นะคะเป็นคนที่ใส่ใจภาษาอังกฤษมาก bag ก็คือกระเป๋าใหญ่ๆ tote เป็นภาษาพูดของคนอังกฤษนะคะ tote คือถุงย่ามอะค่ะ ถุงแฮร์รอดที่เด็กมหาลัยชอบใช้ เคยเห็นใช่ไหมคะ นั่นแหะเขาเรียกว่า tote แต่อ่านโทตี้ก็แล้วกันอ่าน tote นะคะ bag ก็คือกระเป๋าผู้หญิงใหญ่ๆนะคะ โอเค ต่อไปค่ะคำถามต่อมา stocking ต่างจากคำว่า stock อย่างไรนะคะ อันนี้นะคะขอบคุณน้องๆมากนะคะ ที่ส่งคำถามนี้มาดีมากเลยค่ะคำว่า stocking เนี่ยนะคะก็หมายถึง legging ถุงน่องนะคะถุงน่องนั่นเขาเรียกว่า stocking นะคะ ส่วน stock เนี่ยนะคะเป็น verb แปลว่าเก็บนะคะ stock เป็นได้ทั้ง verb แล้วก็นามแปลว่าเก็บนะคะ อย่างเช่นสินค้าที่อยู่ใน stock นะคะ แต่จะไม่บอกว่าสินค้าอยู่ใน stocking สินค้าอยู่ใน stocking แสดงว่าอะไรคะ แอบใส่ของไว้ในถุงน่องของตัวเองนะคะ เคลียร์ไหมลูกคำว่า stocking กับ stock นะคะ ถ้าไม่เคลียร์ไงส่งมาถามต่อได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ amaze ต่างกับ amuse หรือไม่ครับ ต่างแน่นอนค่ะ ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ amaze แปลว่าประหลาดใจนะคะ amaze แปลว่าทึ่ง ส่วนคำว่า amuse เนี่ยนะคะแปลว่าสนุกสนาน ดูหลักการง่ายๆ ดูนะคะคำว่า amuse รากศัพท์มาจากคำว่า muse muse แปลว่าเทพธิดา นางฟ้า เทพธิดาเนี่ยนะคะ มีชื่อเทพมิวส์จริงๆ ในตำนานกรีกนะคะ เทพมิวส์เนี่ยเป็นเทพที่คุ้มครองเกี่ยวกับความสนุกสนาน เพราะฉะนั้นคำศัพท์ภาษาอังกฤษสังเกต ถ้ามีคำว่า muse เนี่ยนะคะ จะเป็นอะไรที่สนุกสนานเฮฮาตลอด ไม่ว่าจะเป็น music นะคะ music น้องเคยเห็นคำว่า amusement park ไหมคะ มันมีคำนี้นะลูกนะ amusement park แปลว่าอะไรคะสวนสนุก ในสวนสนุกก็จะมีอะไรคะ จะมี merry go round merry go round แปลว่าอะไรคะ ม้าหมุนนั่นเองนะคะ ม้าหมุนนะคะ merry go round นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำตอบของน้องคนนี้นะคะ ที่ถามว่า amaze ต่างกับ amuse ยังไง อันนี้ขอ if clause แบบแจมๆนะคะ if clause แบบแจมๆเนี่ยนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ให้บนกระดานไปแล้วนะคะ แต่ต่อไปนี้เราตกลงกันไว้นิดนึง เราจะไม่เรียกเรื่องนี้ว่า if clause เราจะเรียกเรื่องนี้ว่าอะไรคะ conditionals นั่นเองนะคะ conditionals คือการแสดงเงื่อนไข ถ้าสมมติว่าขอ if clause ก็จะได้แค่ if clause ไปนะคะ ต่อไปค่ะคำถามเราเริ่มยากขึ้นทุกทีแล้ว subjunctive คืออะไรนะคะ ต้องเคลียร์กันนะ subjunctive เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นจริงเป็นการสมมุติ ขออนุญาตลบกระดานนิดหนึ่งนะคะ subjunctive เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นจริงนะคะ เป็นเหตุการณ์สมมุติ ซึ่งถ้าเป็นการสมมติในปัจจุบันกริยาใช้ช่อง 2 สมมุติในอดีตใช้ had บวก verb ช่อง 3 โครงสร้างอันนี้นะคะ จะอยู่หลังตัวบอกได้แก่ it's time, it's a high time, it's about time, if only, as if นะคะ would rather, I would rather นะคะ that she came here เห็นไหมคะ หลายๆคนนะคะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะไปสับสนกับ I would rather นะคะ I would rather stay I would rather stay ดูนะคะ I would rather stay อันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ subjunctive would rather นี้ทำหน้าที่เป็น modal verb แต่เมื่อไหร่ตามหลัง would rather เป็นประโยคเอาละ subjunctive มาแล้วเป็นการสมมุตินะคะ ผ่านเรื่อง subjunctive ไปนะคะ ต่อไปค่ะ โอ้วันนี้ขอชมเชยน้องถามยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ propositional meaning คืออะไร แสดงว่าไปอ่าน text มาที่โรงเรียนใช่ไหม propositional meaning เนี่ยนะคะ มันเป็นความรู้ระดับปริญญาโทค่ะลูกนะคะ ไม่ก็ต้องต่อเอกอะตอนนี้นะคะ แต่ว่า propositional meaning เนี่ยนะคะก็คือความหมายที่ออกมาจากการจับใจความของประโยคนะคะ การจับใจความของประโยคนะคะ มันมีตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ มันก็จะมี conceptual meaning conceptual meaning ก็คือความหมายเป็นคำๆ ต่อมาก็เป็น propositional meaning propositional และจากบริบททั้งหมด contextual meaning นะคะ เพราะฉะนั้น propositional ก็คือการอ่านจับใจความเท่านั้นเองค่ะนะคะไม่มีอะไรยากนะคะ ข้อคำถามต่อไปค่ะ วิธีอ่าน text แบบเฉียบขาด โอ้โห น้องค่ะ วิธีอ่าน text แบบเฉียบขาดอันดับแรกนะคะ จับ main idea ให้ได้นะคะ main idea ส่วนใหญ่อยู่ในประโยคแรกนะคะของ paragraph นะคะ paragraph ที่ดี main idea จะอยู่ใน 2-3 บรรทัดแรกนะคะ พยายามถามตัวเองว่า what who when where why ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ และทำไมนะคะให้พยายามอ่านเนื้อเรื่องเนี่ยนะคะ โดยการที่อ่านทีละประโยค อย่าอ่านทีละคำ การอ่านทีละประโยคก็คืออ่านไปจนถึงเครื่องหมาย full stop ถ้าเห็นคอมมาอย่าเพิ่งหยุด เพราะนั่นคือการอ่านในใจใช่ไหมคะ เราไม่ต้องออกเสียงมาเราไม่เหนื่อย อ่านต่อไปเพราะว่าส่วนที่อยู่หลังคอมมามันอาจจะทำหน้าที่ขยายสิ่งที่อยู่หน้าคอมมาและเราก็จะได้ใจความทั้งหมดให้ชัดเจนได้นะคะ ต่อไป Grammar อ่านเดือนเดียวทันไหมทันค่ะนะคะ เพราะ Grammar ในภาษาอังกฤษมีแค่ 24 เรื่องเอง อ่านแล้วต้องทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่านยังไง ถ้าระหว่างที่อ่านน้องมีที่ปรึกษา มีพี่ช่วยสอนนะคะ พี่ฮ้วงมั่นใจว่า Grammar เดือนเดียวทันแน่นอน ทันอย่างดีด้วยนะ ต่อไปค่ะ Miss กับ Mr. ต่างกันไหม Miss กับ Mr. ต่างกัน แต่ Miss กับตัวนี้ไม่เหมือนกันดูนะคะ พี่ฮ้วงคาดว่าน้องคงต้องการถามคำนี้หรือเปล่า Miss นะคะแปลว่านางสาว Mr. คือนาย แต่ถ้าน้องไปเจอตัวนี้ ms จุด ms จุดตัวนี้ไม่ได้อ่านว่า Miss นะคะ อ่าน Ms Ms ออกเสียงเป็นตัว Z Ms อันนี้แปลว่าคุณผู้หญิงนะคะ ซึ่งเราจะใช้ในการเขียนจดหมายที่เป็นทางการนะคะ เราไม่ต้องไปนั่งสืบว่าเขาแต่งงานหรือยังไม่แต่งงานนะคะ เราเรียกเขาให้สุภาพก็เรียก Ms นะคะ อย่างน้องก็เจอฮ้วงก็ Ms ฮ้วงนะคะ ไม่ต้องไปสืบว่าแต่งงานหรือยังไม่แต่งงานนะคะ ต่อไป alright กับ alright มีความหมายอย่างไรคะโอเคคำว่า alright กับ alright สองคำนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่านะคะ alright ตัวหลังอะค่ะที่เขียนอย่างเงี้ยค่ะ alright อังกฤษบอกว่าผิดหลัก grammar ซึ่งอเมริกันยอมรับนะคะ เท่านั้นเองแต่สองอันนี้เหมือนกัน that's alright ก็คือ that's okay don't mention it นะคะ ก็คือมันโอเค that's alright it's alright ถ้าจะบอกว่า it's alright เนี่ยนะคะ มันมีความหมายว่าไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้ชั่วร้าย อยู่ในช่วงกลางๆ อันนี้ก็คือ it's alright นะคะ มีคำถามต่อไปไหมเอ่ย โอเค มีค่ะ ความหมายของคำว่า first กับ at first เหมือนกันหรือเปล่าครับ ไม่เหมือนค่ะ ขอบคุณน้องคนนี้มากเลยนะคะ ถามได้ฉลาดมากคำว่า first เนี่ยแปลว่าอันดับแรก first จะมีความหมายเหมือนกับคำว่า firstly firstly แปลว่าอันดับแรกนะคะ I like chocolate ฉันชอบกินช็อกโกแลต because first